สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นคลิปอ่านดวงประจำเดือนกันยายน 2565 นะคะ เป็นดวงโดยรวมทั้งเรื่องของการงาน การเงิน แล้วก็ความรักนะคะ ผู้ที่มีลัคนาสถิตกรกฎก็จะดูได้แบบชัดเจนแม่นยำที่สุดนะคะ แต่ถ้าใครมีราศีนะคะ ดาวศุกร์ดาวจันทร์สถิตที่กรกฎก็สามารถดูได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าความแม่นยำอาจจะลดระดับลงมาสักเล็กน้อยนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เปิดไพ่ทาโร่กันนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ชาว ลัคนาราศีกรกฎ ตัวตนของคุณเป็นเช่นไรในช่วงเดือนกันยายน 2565 นี้ค่ะ ได้ไพ่ Six of Cups 6 ถ้วยนะคะ มีความสุขดีนะคะ มีความสุขความสบายกายสบายใจดี ในเรือนการเงินได้ไพ่8เหรียญ โอ้ การเงินมั่นคงนะคะ ยิ่งขยันยิ่งภาคเพียร ยิ่งได้รับทรัพย์รับโชคนะคะ 8เหรียญ งานจะนำมาซึ่งความสำเร็จและรายได้นะคะ รายได้มั่นคง มีโอกาสเหมือนกันที่จะมีรายได้จากหลากหลายช่องทางนะคะ เพราะว่าตัวตนของคุณแปลว่าการได้รับของขวัญน่ะ การได้รับของขวัญ การได้รับโชคลาภ การได้รับสิ่งดีๆนะคะ เหรียญสหัชชะได้ The Empress ค่ะ สวยนะคะ สวย เป็นที่เมตตาอุปถัมภ์จากผู้อื่นนะคะ ค้าขายรุ่งเรืองนะคะ ทำงานแล้วได้เงิน ผลทับทิมเป็นสัญลักษณ์ของความรุ่งเรืองหรูหรานะคะ เจริญรุ่งเรืองหรูหรา <laughs> ร่ำรวย มั่นคงดี พันธุได้ไพ่ King of Wands ค่ะ ไม่ใช่อัศวินสิ King ราชาถือไม้เท้านะคะ ความมั่นคง ความมั่นคงเป็นปึกแผ่นดีนะคะ เรือนบ้าน เรือนของความมั่นคง เรือนของอสังหาริมทรัพย์ ได้ไพ่ราชาถือไม้เท้า ไม่แน่เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณเริ่มมองหาช่องทางในการสร้างความรุ่งเรืองให้กับตัวเอง หรือไม่ก็มีโอกาสที่จะได้บ้าน อสังหาริมทรัพย์นะคะ ได้อะไรที่เป็นสินทรัพย์ขนาดใหญ่เข้ามาในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ ทีนี้มีสหัชชะกับพันธุได้ไพ่เป็นผู้มากบารมีทั้งสองเลย เอฟคิดว่าบางคนมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ และก็อาจจะแปลไปได้ว่าถ้าหากคุณแข่งขันอะไรสักอย่างหนึ่งน่ะ เช่นสอบแข่งขันนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้รับชัยชนะได้รับการคัดเลือก หรือแข่งขันประมูลงานนะคะ แข่งขันประมูลงานเพื่อให้ได้งาน เพื่อให้ได้เงินก้อนใหญ่มาลงทุนน่ะ คุณก็มีโอกาสได้รับชัยชนะนะคะ เรือนปุตตะได้ไพ่เดอะมูนค่ะ อารมณ์ของคุณในเดือนกันยายนจะเป็นช่วงที่คุณยังไม่ค่อยแบบสดชื่นสดใสเท่าไหร่นะคะ ตัวตนของคุณน่ะเข้มแข็งดี แต่อารมณ์ของคุณน่ะมักจะเจอความอึดอัดประหลาดประหลาดเกิดขึ้นเนื่องด้วยพระเสาร์เล็งลัคนาอยู่ตอนนี้นะคะ เรือนอริได้ Ten of Cups นะคะ ค่อนข้างที่จะอึดอัดจากคู่ครองด้วย <laughs> นะคะ ดาวเสาร์เป็นดาวคู่ครองของชาวลัคนาราศีกรกฎน่ะนะคะ ตอนนี้ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ แต่ดาวเสาร์ยังไงก็ต้องเป็นดาวเสาร์ความรักก็ดีนะคะ ความรักดีถูกรักถูกเอาใจใส่เป็นอย่างดี แต่บางครั้งคุณอาจจะถูกควบคุมนะคะ เป็นไปอีกแบบประมาณปีหน้านะคะ ไปถึงประมาณปีหน้านี่แหละช่วงต้นปีดาวเสาร์ก็จะย้ายออกนะคะ ช่วงนี้คุณดูเหมือนแบบถูกควบคุมอะไรแบบนั้นนะคะ เรือนที่ 7 ได้ไพ่7ถ้วยนะคะ จริงๆแล้วความรักน่ะมีความสุขดี มีความชื่นใจในความรักดีนะคะไพ่ค่อนข้างโอเคเลยแหละ แต่คุณเหมือนกับไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่ อาจจะถูกหวงแหนนะคะ อาจจะถูกน้อยใจนะ น้อยอกน้อยใจจากคู่ครองก็ได้ เป็นแบบนั้นก็ได้นะคะ โอ้ มีเกณฑ์ได้ลาภมาโดยไม่คาดฝันนะคะ มรณะ มรณะก็คือเงินในฝั่งของคู่ครองน่ะ มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภการอุปถัมภ์จากคู่ครองนะคะ เหมือนมีคู่ทรัพย์คู่โชคน่ะ ช่วงนี้คู่ครองของคุณจะรุ่งเรืองเป็นพิเศษเลยนะคะ จะรุ่งเรืองเป็นพิเศษแล้วแบบ เรือล่ม <laughs> เรือล่มในหนองทองจะไปไหนก็อยู่กับเรานี่แหละนะคะคุณน่ะมีเกณฑ์จะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูได้ลาภมาโดยเสน่หาจากคู่ครองนะคะ 10 เหรียญดีมากๆเลย ไพ่10 เหรียญ ไพ่10 ถ้วยขึ้นมาในดวงชะตาของชาวกรกฎ คุณไม่มีเรื่องปัญหาทุกข์ใจอะไรใดๆในเรื่องเงินนะคะ เงินเข้าดีมากๆ เงินเข้าอย่างมั่นคงเป็นปึกแผ่นมากๆเลย และมีความสุขในเรื่องของชะตาชีวิตที่อิ่มหนำสำราญ ชะตาชีวิตที่รุ่งเรืองดีนะคะ แต่คุณแค่อึดอัดกับการที่ช่วงนี้มักจะถูกบังคับ มักจะถูกวางกรอบจากคู่ครองน่ะ มักจะไม่ค่อยได้แสดงความคิดเห็นอะไรในแบบที่ตัวเองอยากเป็นสักเท่าไหร่ เพราะเหมือนกับจะโดนควบคุมในช่วงเวลานี้นะคะ แต่ว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนดีมากๆในเรื่องการเงินนะคะ เรือนสุภะได้ไพ่5เหรียญค่ะ เรือนสุภะ อันที่จริงเรือนสุภะก็แปลว่าความรุ่งเรือง หรือแปลว่าอารมณ์ที่เป็นสุขก็ได้นะคะ อารมณ์ที่เป็นความสุข ความเบิกบานในดวงใจ ก็ได้เช่นเดียวกัน ทีนี้ได้ไพ่5เหรียญ เอฟคิดว่าคุณเหมือนกับ ช่วงนี้คุณอาจจะหวนกลับมาทบทวนตัวเอง แล้วรู้สึกว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะเหมือนคุณเกิดความรู้สึกอ้างว้าง ถึงจะมีคู่ครอง ถึงจะมีความรัก ถึงจะมีผู้คนอยู่รอบกายคุณ แต่คุณรู้สึกอ้างว้างแบบประหลาดในช่วงนี้นะคะ พระเสาร์เล็งรักเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย จะเป็นความรู้สึกที่ว่าอยากออกไป อยากหลุดออกไปจากตรงนี้ อึดอัดเหลือเกิน ไม่เป็นตัวของตัวเอง รู้สึกโหยหาการสร้างคุณค่าของตัวเองนะคะ บางคนอาจจะแปลได้ว่าช่วงนี้น่ะ คุณมักจะได้พึ่งพาครอบครัว พึ่งพาผู้ใหญ่ พึ่งพาคู่ครองของตัวเองมาก และตัวเองค่อนข้างที่จะ ไม่ได้ทำอะไรในแบบที่ตัวเองเคยทำ เคยเข้มแข็ง เคยพึ่งพาตัวเองมา อาจจะทำให้คุณแบบ กลัวน่ะ เป็นห่วง และรู้สึกด้อยนะคะ ในช่วงนี้น่ะ คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณด้อยค่าอะไรบางอย่างหรือเปล่า มีความอึดอัดในตัวเอง มีความไม่กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองนะคะ 5 เหรียญ ในเรือนการงานได้ไพ่4เหรียญค่ะ ในเรือนลาภผลเงินทองได้ไพ่8ไม้เท้าค่ะ ลาภะนะคะ และสรุป เรือนวินาศได้ไพ่8ถ้วย ร้ายในร้ายกลายเป็นดีนะคะ ช่วงนี้ ชาวลัคนา ราศีกรกฎ ต่อให้เจอสถานการณ์ใดก็ตาม ชีวิตก็ยังผ่านไปได้ด้วยดีแหละ ถ้าคุณควบคุมสภาวะจิตนะคะ ควบคุมสภาวะจิต ควบคุมสภาวะอารมณ์ของตัวเองให้คงมั่นนะคะ คุณจะผ่านไปได้ด้วยดี ไม่มีปัญหาอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องการเงินคุณกอบโกยมาได้อย่างแน่นอน นี้เงินน่ะ เงินที่แบบเล็งนะคะ เล็งกันน่ะ 10 เหรียญแล้วก็8เหรียญ ไม่สะดุดเลยนะคะ สภาวะการเงินมั่นคงนะคะ และมั่งคั่งเป็นอย่างยิ่งเลย ชีวิตกินดีอยู่ดีนะคะ ไร้ซึ่งหนทางที่จะแบบอับจนหนทางน่ะ คุณมีผู้อุปถัมภ์ดีมากๆด้วย คู่ครองรักใคร่พิศวาสเสน่หา แต่ช่วงนี้เขาอาจจะหวงแหน ขี้หึงขี้หวง หรือบงการ หรือบังคับอะไร คุณต้องตามใจเขาน่ะ เหมือนคุณจำเป็นที่จะต้องเอาตามเขาไปซะทุกอย่างนะคะ เหมือนคุณอยู่ภายใต้อำนาจของคนอื่นในเดือนของกันยายนนี้ เหมือนเราพึ่งพาคนอื่นเยอะ มันก็จะต้องยอมรับในแง่นี้นะคะ มันเป็นข้อแลกเปลี่ยนนะ มันเป็นของแลกเปลี่ยน ถ้าหากเราได้รับอะไรมาจากคนอื่น เราจะมีความแบบเกรงอกเกรงใจ แล้วเราก็ต้องจำยอมว่าเราจะอาจจะไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่ในช่วงเวลานี้นะคะ 5 เหรียญ บางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินเลยนะคะ เรื่องงานอาจจะสร้างความอึดอัดอะไรบางอย่าง และไม่ได้เป็นตัวของตัวเองช่วงนี้นะไม่ได้เกี่ยวกับผู้ใหญ่ในบ้าน ไม่ได้เกี่ยวกับคู่ครองหรอกที่ทำให้คุณอึดอัด อาจจะเป็นงาน อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน อาจจะเป็นเจ้านายนะคะ สุภะแปลว่าเจ้านายก็ได้นะคะ ทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยพอใจในการทำงานในช่วงนี้ไม่สดใสเลย ไม่ชอบ ไม่ชอบออกไปทำงานเลย ไม่มีความมีชีวิตชีวาเลย อาจจะเป็นเช่นนั้น แต่ว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้อดทนเข้าไว้ อารมณ์ของคุณไม่ค่อยดี เพราะว่า The Moon เกิดขึ้น แล้วก็ 5 เหรียญเกิดขึ้นในเรือนของความเป็นอารมณ์ด้วยนะคะ อารมณ์ของคุณจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงเดือน กันยายนนี้ แต่เงินดีมากนะคะ เงินดีมาก แล้วได้รับลาภมาโดยเสน่หานะคะ คู่ครองอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะ กินดีอยู่ดี เป็นไพ่ของการที่เป็นฝ่ายได้รับการเอาใจใส่ ได้รับการดูแล ได้รับการทนุถนอม แต่ว่าคุณจะไม่ค่อยได้เป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่ หรือมันเป็นไปด้วยดวงดาวนะ ดวงชะตาดวงดาวดาวเสาร์เล็งดวงชะตาของคุณอยู่ณเวลานี้ เขาจะขุดอะไรต่างๆให้คุณมารับมือ ให้คุณศึกษา ให้คุณได้เรียนวิธีการที่แม้ทุกอย่างไม่ได้เป็นไปดั่งใจ แม้เราไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง ไม่มีอิสระในการตัดสินใจอะไรเท่าไหร่แล้วเราใช้ชีวิตให้มีความสุขได้ไหม คุณจะต้องผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้นะคะ ชีวิตหน้าที่การงานอะไรมั่นคงมากๆนะคะ มีโอกาสได้บ้านด้วย ได้บ้านได้อสังหาริมทรัพย์ด้วยถ้าอยากมี ถ้าจะแข่งขันในอะไรบางอย่างเกี่ยวข้องกับการงาน ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันเพื่อให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสอบชิงทุนอะไรแบบนั้นมีโอกาสที่จะได้นะคะ แล้วก็ถ้าจะแข่งขันเกี่ยวข้องกับแบบประมูลงานเป็นงานที่ต้องแบบติดต่อสื่อสารกับที่อื่นแล้วมีคู่แข่งมากมายนะคุณก็มีโอกาสที่จะได้รับชัยชนะด้วยนะคะ ราชาถือไม้เท้านี่มั่นคงมากๆเลย แล้วก็ Four of Coins 4เหรียญ ในเรือนการงานได้ไพ่4เหรียญหมายถึงอะไร คุณกอบโกยได้ คุณสร้างผลงานได้นะคะ คุณได้ ตามความสามารถของคุณนั่นแหละ คุณจะได้ทุกอย่าง แต่คุณจะเกิดความอึดอัดนะคะ 4เหรียญก็แปลได้ว่าความอึดอัด แต่แปลตรงตัวกับ4เหรียญก็คือการได้มาแล้วการกอบโกยเก็บเอาไว้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราหามาได้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะเก็บเงินได้เยอะแต่คุณจะต้องระมัดระวังอารมณ์ที่ไม่ค่อยสมใจปองน่ะ คุณไม่ได้อิสระในการคิดเท่าไหร่ในการตัดสินใจเท่าไหร่ แต่มันอาจจะดีก็ได้นะคะ เพราะว่าอะไร ดาวเสาร์เป็นเกษตราธิบดี ทิบดี อธิบดีก็บอกอยู่แล้วว่าแน่นอนเป็นสิ่งที่ดีงาม เป็นสิ่งที่จะพาไปสู่ความเจริญ บางทีการที่เรากดข่มอารมณ์อะไรแล้วก็ พยายามใช้ชีวิตให้สบายใจ มีชีวิตชีวา แล้วลองให้ผู้อื่นเป็นคนตัดสินใจ มันอาจจะดีต่อเราในอนาคต อาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันนะคะ ดวงชะตาประจำเดือนกันยายนของชาวลัคนาราศีกรกฎจะเป็นเช่นไรอีกคะ เสน่ห์ทางวาจานะคะ พูดจาเป็นเงินเป็นทองนะคะ สาลิกาลิ้นทอง <laughs> อำนาจบารมีค่ะ มองเห็นช่องทางนะคะ ถ้าในเรื่องของการงานมีการแข่งขัน คุณมีเกณฑ์ได้รับชัยชนะแล้วเหนือกว่าผู้อื่นแน่ๆนะคะ ความเป็นสิริมงคลแห่งชีวิต ช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ เทวดาคุ้มครอง ดาวพฤหัสบดีนะคะ เป็นดาวสุภะของคุณ เป็นดาวสุภะของคุณ แต่ก็เป็นดาว อริเช่นเดียวกัน ต่อให้คุณเจออุปสรรคใด เจอความอึดอัดใด เจอความยากของการใช้ชีวิต เจอความไม่น่าสดชื่นเลย ไม่มีชีวิตชีวาเลยในช่วงนี้ และอึดอัด คับข้องใจบางอย่าง สุดท้ายแล้วมันจะพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีๆนะคะ เหมือนกับว่าได้อย่างเสียอย่างน่ะ เหมือนกับว่าถ้าคุณตัดสินใจด้วยตัวเองมากเกินไปในช่วงเวลานี้ โดยไม่มีผู้อื่นคอยควบคุม โดยไม่มีผู้อื่นคอยชี้แนะและเป็นที่ปรึกษา มันอาจจะพาคุณไปสู่ ความ บกพร่องทางการตัดสินใจก็ได้ หรือความล้มเหลวอะไรก็ได้นะคะ บางทีมันอาจจะดีกว่าก็ได้ที่คุณจะต้องเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะ ดีกว่าเดิมดูสิคะ เพราะว่ามันดีกว่าที่ต้องเจอสถานการณ์แบบนี้มันดีกว่า เพื่อให้คุณอาจจะ ฝึกการลดอัตตาตัวตนก็ได้เนาะนะคะ มันมีเหตุผลของมันเสมอแหละ ดาวพระเสาร์ท่านมาสอน ท่านมาให้วิชานะคะ ท่านมาให้วิชาเพื่อให้คุณได้สิ่งที่เป็นสิริมงคลที่สุดในอนาคต แล้วมีเกณฑ์มองเห็นช่องทางด้วยนะคะ ในเดือนกันยายนนี้ชาวกรกฎมีโอกาสเห็นช่องทางใหม่ๆในการสร้างเงินด้วยนะคะ แล้วมาแบบไม่คาดฝันด้วยนะคะ ในเรือนลาภะเนี่ยพุ่งเข้ามาเลย มีโอกาสเลยที่ถ้าหากจะค้าขายออนไลน์ทำงานออนไลน์ในช่วงเวลานี้หารายได้เสริมหารายได้อีกหลายๆช่องทางได้นะคะ ทำเลย ลงมือทำเลย Freedom อิสรภาพ New Beginning การเริ่มต้นใหม่ Freedom New Beginning บางคนก็ มีโอกาสที่จะได้ใช้ศักยภาพของตัวเองนะคะ บางคนก็อาจจะไม่ได้ทน อึดอัดแล้วก็ไม่ได้ทนน่ะ ไปสู่สิ่งอื่นที่ดีกว่าเดิมก็ได้นะคะ ในเรื่องของงานมีโอกาสเหมือนกันที่ถ้าหากคุณจะเปลี่ยน งานก็มีโอกาสได้เปลี่ยนนะคะ กรกฎเรือนการงานของชาวกรกฎคือชาวราศีคือเมษนะคะ คือเมษ ตอนนี้มีดาวราหู ดาวแห่งการเปลี่ยนแปลง ดาวมรณะด้วยไปอยู่ บางคนอาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนงานนะคะ ถ้าเปลี่ยนก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่แล้วดีกว่าเดิมด้วยนะคะ ถ้าทนไม่ได้แล้วจริงๆน่ะ ออกจากที่เดิมไปที่ใหม่ ก็อาจจะได้สิ่งที่ดีกว่าเดิม แต่เราจะต้องแบบดูให้ ทั่วนะคะ ดูให้ทั่วพร้อมน่ะ พยายามศึกษาหาข้อมูลเยอะๆก่อนออกไปนะคะ ดวงเปลี่ยนงานด้วยนะนี่นะคะ ดาวราหูซึ่งเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงอยู่ในเรือน แห่งการทำงานนะคะ คุณมีโอกาสเปลี่ยนงานในช่วงนี้ด้วยนะคะ เปลี่ยนแล้วได้ด้วย ได้แสดงศักยภาพ ได้ที่ที่ตัวเองมีความสุขความสบายใจกว่าเดิมนะคะ ได้โชว์ศักยภาพ ได้มองเห็นช่องทางใหม่ๆให้กับตัวเอง บางคนหมายถึงเรื่องความรักด้วยนะคะ บางคนมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องความรักด้วยนะคะ แล้วดีกว่าเดิมไหมดีกว่าเดิมนะคะ Travel การเดินทาง การท่องเที่ยว Prosperity ความเจริญพิพัฒน์สวัสดี ไพ่บอกว่าชาว ลัคนาราศีกรกฎนะคะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ถ้าใครอึดอัดใจเหลือเกินในเรื่องความรักในเรื่องของการงานบางทีจัดทริปท่องเที่ยวให้กับตัวเองเปิดหูเปิดตานะคะ ไปเติมพลังไปชาร์จพลัง ไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองแล้วกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งมันน่าจะทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นในการทำงานนะคะ และความสุขในการทำงานจะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับคุณไพ่บอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะอึดอัดบ้าง แต่คุณจะเจริญรุ่งเรืองดี และเก็บออมเก็บเงินนะคะ สะสมกอบโกย เงินทองได้อย่างมากมายแล้วมาแบบไม่คาดฝันด้วย ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ดีขนาดนี้นะคะ ไม่คิดเลยว่าตัวเองจะได้สมบัติอะไรสะสมเงินทองทรัพย์สินอะไรได้มากขนาดนี้ในเดือน กันยายนนี้แต่ได้มาอย่างแน่นอนนี่หีบสมบัตินะคะอยู่ตรงนี้ บางคนต้องเดินทางเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ เพื่อสะสมประสบการณ์บางคนเดินทาง อะไรนะสัมมนาอบรมนะคะ อบรมสัมมนาเพิ่มพูนความรู้ความสามารถของตนนะคะ Getting to know each other เรียนรู้เรื่องราวของกันและกัน ถ้าหากใครที่ move on ออกมาจากความสัมพันธ์เก่าๆ ความสัมพันธ์ที่แย่ มีโอกาสที่จะได้เจอใครบางคนจากการเดินทาง ได้เรียนรู้เรื่องราวของเขา แล้วรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่นะคะ Calling in your soulmate Finance and career การเงินและอาชีพนะคะ เขาบอกว่าชีวิตของคุณน่ะเหมือนเกี่ยวพันในเรื่องของการเงิน ชีวิตคู่ของคุณเหมือนเกี่ยวพันในเรื่องของการเงินนะคะ อย่างเช่น ถ้าใครเจอคู่ที่ดีอยู่แล้ว เขาค่อนข้างที่จะสนับสนุนคุณในเรื่องของการเงิน เป็นผู้อุปถัมภ์คุณในเรื่องของการเงิน แล้วมันก็อาจจะต้องแลกเปลี่ยนด้วยการที่คุณ ต้องคอยตามใจหรือทำอะไรบางอย่าง ที่ถูกเขาควบคุมบ้างอะไรแบบนี้นะคะ มันอาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้เพราะพระเสาร์อยู่ตรงนี้น่ะ อ่านไปที่ทางอื่นก็ไม่ได้เลย เพราะว่าคู่ของคุณจะมีกำลัง จะมีกำลัง จะมีพลังมากกว่าคุณ และพระเสาร์เป็นคนที่ชอบควบคุมนะคะ เป็นคนที่ชอบควบคุม เป็นคนที่ชอบบงการ ค่อยๆพูดนะคะ calling in your soulmate พูดกับคู่ของคุณว่าคุณรับได้ประมาณไหนและประมาณไหนคุณไม่มีความสุข ไม่ใช่ว่าให้คุณยอมทุกอย่างแต่ว่าให้พูดบอกถึงความรู้สึกของตัวเองนั่นแหละ แต่พูดด้วยความเมตตากรุณาใช้ปิยวาจานะคะ ใช้ปิยวาจา เปยยวชะ คำตำหนิที่สามารถดื่มได้ หากอะไรที่มันมากเกินไป คุณก็ควรพูด แต่พูด บอกเขา set boundary ว่าเขาสามารถ เรียกร้องคุณควบคุมคุณได้ประมาณไหน และต้องให้อิสระในชีวิตของคุณประมาณไหน คุณจึงจะมีความสุขจริงๆ เมื่ออยู่กับเขานะคะไพ่บอกแบบนี้ว่าบางทีความรักของคุณอาจจะเกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องการเงินน่ะ การสนับสนุนกันทางด้านการเงิน หรือไม่อ่านอีกทางหนึ่งคนโสดมีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่นะคะ Calling in your soulmate นี่เจอเนื้อคู่กำลังจะได้เรียนรู้จากใครบางคน และเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่ ดูแลคุณนะคะ ที่ดูแลคุณที่อุปถัมภ์ค้ำชูคุณในเรื่องของการเงิน แต่ถ้าเขาไม่ได้มีความร่ำรวยอะไรขนาดนั้น ก็จะไม่ด้อยไปกว่าคุณ แล้วก็จะไม่เอาเปรียบคุณ แล้วจะเป็นคู่ที่เข้ามาปุ๊บเกื้อกูล ช่วยกันทำมาหากินเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะคะ พากันและกันสร้างความเจริญ ช่วยเหลือเกื้อกูลและสร้างความเจริญไปพร้อมๆกันนะคะ เขาจะเป็นคนที่รักดีนะรักดี มีความอยากก้าวหน้านะคะ อยู่กับเขาคุณจะไม่ต้องห่วงเลยว่าเขาเป็นคนที่ไม่พัฒนาอะไรแบบนั้นนะคะ เพราะว่าใจของเขาจะเป็นคนที่แบบชอบในการพัฒนาตัวเองนะคะ นี่คือดวงชะตาประจำเดือนกันยายน 2565 ของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ประมาณนี้นะคะ โดยรวมแล้วเงินก็ยังดีอยู่ เอฟคิดว่าถ้าเงินดี <laughs> มีความสบายใจในตัวเอง แล้วก็จัดการให้ดีบางครั้ง บางทีชีวิตคู่มันต้องเป็นอย่างนี้แหละนะคะ อะไรที่เราไม่ชอบเราต้องกล้าพูด แต่พูดให้มีน้ำเสียงแบบ น่ารักอ่อนโยน และมีความเมตตาเจืออยู่ในนั้น ถ้าเขารัก และเขารู้ความเขาก็เข้าใจนะคะ เขาก็เข้าใจเขาก็จะปรับให้คุณเองว่าประมาณไหนคุณมีความสุขได้เขามีความสุขได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครเป็นคนโสดก็อาจจะพบคู่ที่เข้ามาแล้วชีวิตของคุณจะพากันเจริญรุ่งเรืองมากๆเลย เพราะว่าเป็นคนที่ต่างคนต่างขยันขันแข็ง แล้วก็เชี่ยวชาญในการสร้างชีวิตนะคะ ก็จะมาเป็นคู่สร้างคู่สมให้กับกันและกันนี่ Calling in your soulmate เป็นคนที่คุณอธิษฐานร้องขอเลย เป็นคนที่คุณเคยปรารถนาเลยว่าอยากได้คู่แบบนี้นะคะสำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้เพื่อนๆชาว ลัคนาราศีกรกฎเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในชีวิตนะคะ มีความสุขในความรักนะคะ ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ